สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ลงมานาเฮ็ดเวียกครับ มาปลูกข่าเหลืองครับผม เอามาเสริมใส่อีกอยู่นาครับ นี่ได้มาได้มาปลูกซื้อนำเพิ่นมาอีกพันหนึ่งครับผม พันเงินนะครับ ตัวนี้ยังเหลืออีกอยู่เรือนอยู่เนาะพ่อ อันนี้ก็แยกออกครับ แยกเป็นหลุมเป็นหลุมไว้ แยกเป็นเงาเป็นเงา หาเหลี่ยมหาลายครับ มันแหย่กัน <laughs> มันซ้อนหน้าซ้อนหลังอยู่ หนีบมันเลยครับ
ว้า
ตัดออก
ตัวนี้
ตัวนี้ได้จักเงา เงาหนึ่งเลยบ่นี่
งานหนึ่งตัดอีกก็บ่ได้
จั่งเพิ่นว่าเอาใส่น้อยน้อยบ่เพิ่นว่า มันจั่งบ่เปลือง
เออ ของเราเริ่มหลายแล้ว
ของเราคันเกิดขึ้นมาใหญ่มาเบิดนี่ก็หลายเติบ แต่ว่าราคาสิ ยามเราสิขายมันสิดีบ่เท่านั้นล่ะพี่น้อง นะครับ
อย่าไปคาดหวังมันหลาย อันนั้นแน่อันนี้แน่ไป
มาเบิ่งคนขุดครับผม แหน่สวัสดีท่านผู้ชมแหน่
สวัสดีจ้า
ขุดเป็นหลุมเป็นหลุมเป็นแถวไว้ ห่างจักเซนนี่ครับ
แปดสิบเซนประมาณแปดสิบเซน
แปดสิบเซนกะเอาเด้อพี่น้อง
ระหว่างต้น ระหว่างแถวก็เกือบเมตรพุ่นละนี่
ประมาณนี้ล่ะ
กะเอาเลย
บ่แม่นแปดสิบเซนดอกกะเอาเลยนี่
บ่อันนี้ระหว่างต้น
ปลูกไปสุดพู้นเลยบ่
อืม ขุดเลยพอดีได้รดน้ำต้นไม้มันก็สิ
มันสิพออยู่บ่หม้องปลูก
บ่พอก็ไปปลูกทางใหม่นำล่ะเนาะ
บ่
พื้นมันพื้นที่มันเหลือหลายอยู่
ขุดเป็นหลุมไว้ส่ำนี้เนาะ
อือ
ส่ำนี้ก็ปลูกได้อยู่ดอก
บ่ขุดเลิกแรงดอกเวลาขุดเอามันยาก
แม่นอยู่
ขุดแต่พอมันถมเหง้ามันหวิดนะ
หม้องที่เราไปเอามานำเพิ่น เพิ่น
ยกร่องเอา
ยกร่องครับผม ยกร่องคือปลูกมันสำปะหลังนี่ ยาม ยามไปขุดเพิ่นก็รดน้ำเอาเลย รดน้ำแล้วก็ดึงดึง เหง้ามันก็สิขึ้นมาเบิดเหง้าเลยนะครับ
ฝั่งนี้เราได้
เฮ็ดง่าย
ดินเราถมได้ผสมแกลบดำนำ
แม่นอยู่
ก็สิไคแหน่อยู่ หญ้าตัดแต่เขาแล้วพู้นบาดนี้มันก็เปื่อยก็เป็นปุ๋ยต่อ
หญ้าผือก็ป่งขึ้นมา ดีขนาดผือก็ได้ หลายโพด ไส แล้วล่ะบ่ทางพี้ เดี๋ยวสิพาปลูกนะครับ ปลูกบ่ยาก
เอารถออกเอารถออกก่อน
แต่ว่าตัวนี้ สิแยกออกแนวใดนี่ครับ เบิ่ง โอ้ย
ว้ายเดี๋ยว
เหง้าหนึ่ง
เหงาเจ็ดกิโลเพิ่นว่าเจ้าของสวนเพิ่นว่า
เหง้าละเจ็ดกิโลครับผม
เกือบถึง
เดี๋ยวนี้กิโลละเท่าใดเกาะเพิ่นว่า
เพิ่นไปส่งเองนี่สี่สิบ
เพิ่นไปส่งเองได้สี่สิบครับผม
ส่งตลาดเจริญศรีถ้าแม่นแม่ค้ามารับก็สิประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบ
ราคาอันบ่ตายโตดอกของตลาด
ครับ ลางเทื่อมื้อนี้ราคาหนึ่ง มื้ออื่นอีกราคาหนึ่งครับ บ่แน่นอน
ฉะนั้นแล้วต้องปลูกผสมผสานหลายอย่าง
ปลูกกัน กันไว้หลายอย่างครับผม ถึงอันนี้สิราคาบ่ดีก็ยังเหลือพู้นครับ ตะไคร้ กล้วยของเรานะครับ ต้นไม้อีก บักพร้าวเราก็เริ่มคือแล้วครับ มาให้ปุ๋ยมื้อนั้น ให้ปุ๋ยที่ถ่ายคลิปลงให้เบิ่งนะครับ ใส่ปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ยายให้ รากก็ออกมาไกลแล้วครับ แต่หม้องยายปุ๋ยพี้ล่ะ พี้ มีแต่รากเดะนี่ นี่ราก เดี๋ยวสิพาไปปลูกครับผม อันนี้ก็
เออ
ทำการปลูกครับผม
น้ำพี่หมอ
น้ำผีหมอบ
บ่ตายเดะ
หดน้ำถึกน้ำแล้วมันก็อันนี้ขึ้นมาอีกเลยนะพี่หมอบนี่ปราบยากแฮง
เทิงเหง้าใหญ่เทิงอันเบี้ยมันหลายโพด หญ้าหนามผีหมอบ
ปลูกแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเอาเฟืองมาคลุม
อันนี้รอบนี้ปลูกเหง้าใหญ่เลยครับ ว่ามื้อวานไปศึกษามาแล้วบ่แม่
อือ
ศึกษานำเพิ่น
แต่ละสวนก็บ่คือกันดอกเพราะว่าดินมันบ่คือกัน
แม่นอยู่ดอก ดินของเพิ่นเป็นดินแดงแดง
อดส่ำหนึ่งก็พอ
กำดินแตกๆในเด้อเพิ่น
หยัง
รถก็บ่อันมันบ่เปื่อยแหมมื้อนี้ก็ได้บ่เปียกกำดินแตกๆนะทั้งกบมัน
กำดินมันแตกแตก แตกอยู่นี่
เอาเฟืองมาปกไว้หลายๆ
เป็นช่องว่าง
เฟืองสีข้าวไว้
ดินมันเหนียวแฮะ
ปลูกไว้อายุจักเดือนเกาะแม่
เจ็ดเดือนถ้างามงามห้าเดือนเพิ่นก็เริ่มขายแล้วแต่ว่ามันสิบ่ทันเหลือง เจ็ดเดือนมันครบอายุมันแปดเจ็ดแปดเดือนขายได้ นี่อายุเจ็ดเดือนเด้นี่ที่เราซื้อมานี่
เจ็ดเดือนบ่นี่
แม่น
ของเพิ่น ของเราคือบ่ทันปานใดอยู่
ของเราปลูกแบบถิ่มๆเนาะ บ่ได้ดูแลก็ปานนั้นล่ะเพิ่นปลูกระบบน้ำเพิ่นดี ระบบน้ำต้องดีเดะ รดน้ำส่ำว่ามื้อเว้นมื้อเลย ใส่ปุ๋ยสม่ำเสมอพร้อม ถ้าเฮ็ดถิ่มถิ่มก็สิบ่ได้หยัง
ของเราบ่ได้ดูแลปานนั้น มันหลายอย่างหลายทาง อันนี้เอาเหง้าใหญ่เลยครับ
เฮ็ดหยังก็ต้องดูแลล่ะ
เดี๋ยวสิไปเอาเฟืองมาปกครับผมบัดนี้ เฟืองมาปกเหง้ามัน
เอารถตุกมา ปลูกขนมาเลย ปลูกไว้หลายหลายคือเห็นเบิ่งในคลิปเพิ่นปลูก คุมหญ้านำ
ครับ
โอเคย้ายออกไม่จักหน่อยนี่จะไปเฮ็ดลุ่มๆเลยนะ ย้ายออกมาจากต้นมันมัน
เอาเฟืองมา ปกเหง้ามันครับ เริ่มปกแล้ว ปกได้หน่อยหนึ่ง เฟืองก็เฟืองของเจ้าของนี่ล่ะครับ สีข้าว เกี่ยวมือก็พอได้เฟืองมาปกต้นไม้ นะครับ
สำคัญเราก็บ่ได้ไปตากข้าวนี่ล่ะ <laughs> ตากข้าวในทางเห็นบ่
แม่นอยู่ดอก
ในทางรถเขาหลบ
ทางรถ รถล้มจ้อย
เรือนเราก็บ่มีหม้องตากข้าวซ้ำนะ แต่พวก เกี่ยวรถเกี่ยวเกี่ยวก่อนก็ยังบ่ทันแล้วอยู่เดะ เราเกี่ยวมือเราแล้วก่อน
แล้วก่อนหมู่ปีนี้
<laughs>
<laughs> เกี่ยวมือแล้วก่อนหมู่แล้วล่ะ
มายายยายยายนำเหง้ามันไว้ครับ บ่ให้มันซุ่มโดนโดน
คลุมแล้วก็คลุมดินให้นำ
คลุมดินคลุมหญ้า ปุ๋ยนี่เขาให้ใส่บ่รึแม่ ใส่ยามใด
สามเดือน
สามเดือนพู้นบ่
มันติดพู้นล่ะ มันจั่งเริ่มใส่ เคมี สูตรสิบห้าก็ได้
ปุ๋ยเคมี
เอาต้นเอาใบมัน เฟืองถ้าหลายหลายนี่คลุมไปเลยบ่ต้องคลุมแต่ต้นไม้ก็ได้ ห่มดินให้ดินเรามันก็สิดีขึ้น
ครับ เดี๋ยวไปเอาเฟืองมาอีกก่อนครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม
คลุมแล้วก็รดน้ำก็แล้ว
สวัสดีครับ
ปลูกข่า